คือฉันไปที่บาร์มา แล้วก็ถามเควินแล้ว คุณเป็นคนจ่ายค่าเหล้าให้ฉันจริงๆ ฉันเคยกล่าวหาคุณน่ะขอโทษด้วยนะคะ
รู้ได้ไงว่าผมพักอยู่ที่นี่
อืม
สะกดรอยตามเหรอ
เอาเปล่านะ คุณเคยโพสต์รูปบ้านคุณในเวยป๋อมาก่อน พอเทียบดูแล้วเนี่ย ฉันก็รู้ว่าคุณอยู่ที่ตึกริเวอร์ไซด์ดูดีมีระดับมาก
คุณเคยเป็นสายลับด้วยเหรอ
ขอเตือนด้วยความหวังดีนะคะ คุณต้องระวังให้มากๆเลยเวลาโพสต์รูปบ้านตัวเองลงเน็ต
ขอบคุณสำหรับของขวัญนะครับ ผมจะรับคำขอโทษไว้ เพราะงั้นคุณกลับไปได้แล้ว
ฮะเดี๋ยวก่อน เฮ้ย ครูไว้เจอ ที่จริงแล้ววันนี้ฉันมาเพราะเรื่องอื่นด้วย เออจริงสิ ฉันเห็นที่คุณไลฟ์สดแล้วด้วยนะคะ
อ๋อ จะมาเอาคืนว่างั้น
ไม่ใช่ไม่ใช่ ฉันคิดว่าที่คุณวิจารณ์ถูกแล้ว คุณพูดดีมากเลย ฉันยอมรับแต่โดยดีเลย
นี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่เห็นคนเสพติดการโดนวิจารณ์เนี่ย
เออมันก็ขึ้นอยู่กับคำวิจารณ์ว่าถูกต้องหรือเปล่า ฉันรู้ว่าคุณเก่งที่สุดในจีนอ๋อไม่สิ คุณเป็นที่ปรึกษาประชาสัมพันธ์ที่เก่งที่สุดในเอเชียเลย พอดีตอนนี้ฉันมีปัญหานิดหน่อย และฉันอยากจะให้คุณช่วยเขียนคำแถลงการณ์ให้หน่อยได้ไหมคะ
หยุดเลย ตอนนี้ผมเลิกงานแล้ว
ฮะ
แต่ถ้าเป็นเรื่องงานโทรหาผู้ช่วยผมพรุ่งนี้เช้าได้เลย
พรุ่งนี้เช้าก็สายไปแล้วอะถ้าฉันมีทางออกคงไม่ถ่อมาหาคุณถึงนี่หรอก ฉันไม่สนน่ะ คุณต้องช่วยฉันนะ คุณต้องช่วยอะถ้าคุณไม่ช่วยฉัน เขียนคำแถลงการณ์คืนนี้ ฉันก็จะอยู่ที่นี่แหละ
ขู่ผมเหรอ เอาเลย จะอยู่ที่นี่นานแค่ไหนก็เชิญได้เลย
เอ๊ะ งั้นก็ได้ ถ้าหากว่ามีคนเดินมาถามฉัน ฉันจะบอกว่าฉันน่ะเป็นแฟนคุณ แล้วคุณไล่ฉันออกจากห้อง ยังไงฉันก็ไม่ได้อยู่ที่นี่อยู่แล้ว ถ้าคุณไม่กลัวอับอาย ฉันก็ไม่สนเหมือนกัน
ที่รัก ถึงแล้วครับ
ขอบคุณนะคะที่มาส่งบ้าน
เวลาผ่านไปเร็วจริงๆ
ใช่ บังเอิญจังเลยนะคะลิส รู้ไหม โลกนี้มีตั้งหลายประเทศ ในจีนก็มีหลายเมือง แต่ว่าคุณกลับเลือกมาที่เซี่ยงไฮ้
ที่บังเอิญยิ่งกว่า มีโรงเรียนตั้งหลายที่ในเซี่ยงไฮ้ ในโรงเรียนก็มีตั้งหลายห้อง แต่ว่าผมดันเดินเข้าไปในห้องของคุณ
<laughs> คุณพูดจีนเก่งแล้วนะเนี่ย เรียนจบได้แล้ว
ผมไม่อยากจบเลย อยากเรียนที่โรงเรียนของคุณตลอดไป ผมอยากซ้ำชั้น
คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะ พวกนั้นให้ฉันเขียนคำแถลงข่าว แต่เรื่องของเรื่องคือฉันไม่รู้วิธีเขียนนะ คุณต้องช่วยนะ
เข้าใจแล้วล่ะ ผมรู้เรื่องเคสหยางม่อของนิวเฟสแม่ม่ายหลี่จิ้งโหรเคยมาหาผม
คุณไม่ได้รับเคสเธอใช่ไหม
ไม่ได้รับ
ดีแล้วล่ะ บริษัทเราเป็นตัวแทนให้ New Face นะ ไม่ใช่หลี่จิ้งโหร
แบบไหนมันก็ไม่ต่างกันหรอกสำหรับผมพวกเขาแค่ต่อรองกันหลี่จิ้งโหรอยากขอเงินเพิ่มส่วนนิวเฟสก็อยากจ่ายน้อยที่สุดผมไม่สนใจเคสพวกนี้หรอกดังนั้นคุณไปให้คนอื่นช่วยเถอะ
ไม่นะดึกป่านนี้แล้วฉันจะไปหาใครได้อีกแล้ว อีกอย่างนะ คนฉลาดที่สุดในเซี่ยงไฮ้บันยืนอยู่ตรงนี้แล้ว ประเด็นก็คือฉันไม่มีเวลาแล้วด้วย พวกเขาบอกว่าฉันต้องแถลงข่าวภายในวันพรุ่งนี้ แต่ตอนนี้ฉันยังไม่รู้จะเขียนอะไรเลยคุณต้องสอนฉันนะ
เพราะงั้น คุณถึงต้องรีบไปเขียนไง
อยากจะขึ้นไป จิบกาแฟมะ
ก็ถ้าคุณชวนอะนะ เออเอ่อบันนี่ทำไมถึงเอากุญแจไว้ตรงนี้ล่ะฮะ
เก็บไว้กับตัวมันหายง่ายนะ
อ๋อ
เข้ามาสิ
โอเค